ครับ
พี่ท็อปฮะวันนี้คุณอาจจะเห็นว่า
ครับ
PROXIE มากันเยอะแล้วนะ วงถัดมา เรียกว่าbackdrop
แน่นเลย
ตัวน่าจะไม่พอ
หางแถวน่าจะอยู่ตรงประตูทางออก
วันนี้มากันครบๆเลย 18 คนด้วยกัน
แน่นแน่นอนนะฮะ
กล้องไหนสามารถยกมือกันได้เลยนะฮะ
ยกมือบอกได้นะครับ น้องจะได้หันไปมองกันแบบสามัคคี เรียบร้อยไหมฮะ เหลือกล้องกลางครับกล้องกลาง
นี่นะครับหนุ่มๆจากรายการ Seven Stars นะฮะ
มากันกี่คนนะฮะคุณพัฒน์
18 นะฮะวันนี้
18 คนนะครับ ไม่อยากคิด ตอนที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วต้องมายืนเซ็นที่ backdrop เรียบร้อยไหมฮะหนุ่มๆ PROXIE
ขอบคุณ PROXIE ด้วยนะคร
เรียบร้อย ขอับคุณมากนะครับ
บ เอาล่ะลำดับถัดไปเดี๋ยวเราน่าจะได้อยู่กันสักพักหนึ่งเลยนะฮะช่วงนี้
ใช่ครับผม
ขอต้อนรับ Seven Stars
ใครใกล้เธอไม่ให้ก็ห่วงและห้ามห่วงและห้าม หยุดคิดถึงไม่ได้ไม่ถึงก็ช่างถึงก็ช่าง Sensitive นี่ง่ายก็เข้มแข็งบ้างอ่อนไว้บ้างเกิดควบคุมใจไม่อยู่ก็ห้ามยังไงมันไม่ฟัง ผมแค่ใครที่ไหน แบบไม่เคยหวั่นไหว ผมอินดี้ไม่มีใคร ใจไม่มีเจ้าของ
เธอที่เดียวเธอเธอที่เดียวก็มันเกิดอาการสักชัก เธอคนเดียวแค่คนคนเดียวที่มาทำให้ผมชนะ
Crazy love ครับ crazy love โคตรปังปังปังมองกี่ครั้งใจจะรักเธอแค่มองตาก็รักเนี่ยมันเป็นไปได้ไง ยังจางจางจางยิ่งหยุดยังโอ้ยมันยิ่งเกินใครใกล้เธอไม่ให้ก็ห่วงและห้ามห่วงและห้าม หยุดคิดถึงไม่ได้ไม่ถึงก็ช่างถึงก็ช่าง Sensitive ง่ายๆก็เข้มแข็งบ้างอ่อนไหวบ้างเกิดควบคุมใจไม่อยู่ก็ห้ามที่ไหนมันไม่ฟัง แล้วจะมาจากไหน Search IG ไม่เจอ รู้ว่าใจมีเธออยู่ แบบไม่ยอมไปไหน
เธอที่เดียวเธอเธอที่เดียวก็มันเกิดอาการสักชัก เธอคนเดียวแค่คนคนเดียวที่มาทำให้ผมชนะ
Crazy love ครับ crazy love เธอโคตรปังปังปังมองกี่ครั้งที่จะรักแบบแค่มองตาก็รักเนี่ยมันเป็นไปได้ไง ยังจางจางจางยิ่งหยุดยังโอ้ยมันยิ่งเกิน ไออาการของรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไง แต่มันคลางคลางคลางสมาธิหายตัวเธอเลยเธออยู่ไหนก็อยากรู้ไปหมด 'Cause everything you do จะคอยถามตามโจทย์รีบไป like IG Facebook ทุกโพสต์ก็ติดตาม story ไลฟ์สดทุกการกระทำความเคลื่อนไหวความทรงจำอยากให้เชื่อในทุกคำบอกเลยนะผมโคตรแคร์รักคุณคนเดียวแบบไม่คิดจะมองใครจะวันนี้หรือวันไหนอาจจะไป I swear Crazy love ครับ crazy love โคตรปังปังปังมองกี่ครั้งใจจะระเบิดแค่มองตาก็รักเนี่ยมันเป็นไปได้ไง ยังจางจางจางยิ่งหยุดยังโอ้ยมันยิ่งเกิน Crazy love ครับ crazy love โคตรปังปังปังมองกี่ครั้งใจจะระเบิดแค่มองตาก็รักเนี่ยมันเป็นไปได้ไง ยังจางจางจางยิ่งหยุดยังโอ้ยมันยิ่งเกิน
ไออาการของรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไง แต่มันคลางคลางคลางสมาธิหายตัวเธอเลยแต่มันคลางคลางคลางสมาธิหายตัวเธอเลยใจคลางปังปัง
ขอบคุณครับ
ฮัลโหล
โอ้ย
ฮัลโหล test ฮัลโหล
ว้าว
แนะนำตัวแบบรวมไหมฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลโอเคครับ เอโย PROXIE
สวัสดีครับ
พวกเรา PROXIE ครับ แนะนำตัวไหมฮะ
สวัสดีครับ โชกุน PROXIE นะครับ
สวัสดีครับ องลี PROXIE ครับ
สวัสดีครับ ผมกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับผมวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับ ผมคิม PROXIE นะครับ
สวัสดีครับกร PROXIE ครับ
โอเคครับ ก็เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่เป็น Crazy Love รักบ้าบอนะครับผมเป็นซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเรา PROXIE นะครับ ก็อยากจะขอฝากแฟนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม
ครับวันนี้เหนื่อยกันยังครับทุกคน ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย ก็ฝากวงอื่นๆนะครับ ที่จะขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็
ครับ
ขอบคุณมีใครมาพอ PROXIE บ้างวันนี้อยากเห็นมือหน่อย
โอ้ น่ารักมากๆครับ
น่ารักมากขอบคุณครับ ก็หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้นะครับผม
ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ